มาแล้วมาแล้วค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับเข้าสู่รายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily official หรือจะติดตามข่าวสารของดาราเดลี่ได้ทุกๆช่องทางโซเชียลของเราเลยนะคะ วันนี้จะพาไป VDO CALL พูดคุยกับเจ้าบ่าวป้ายแดง ที่ลั่นระฆังวิวาห์ไปสดๆร้อนๆ ดาวร้ายรุ่นใหญ่พี่จอห์นบราโว ที่ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีแต่งงานกับสาวแอน เจ้าสาวนอกวงการ ท่ามกลางบรรยากาศสุดชื่นมื่น โดยมีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงร่วมพิธีกันอย่างคับคั่ง ทีมข่าวบันเทิงของเราค่ะ ต่อสายตรงหาพี่จอห์นบราโว เปิดใจความรู้สึก พร้อมกับเล่าถึงเส้นทางความรักของทั้งคู่ให้แฟนๆได้ฟัง จะน่ารักและอบอุ่นแค่ไหนไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ๋อครับก็เรารักกันมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับประมาณสัก5-6 ปี
ครับ
ก็เลยตกลงปรงใจกันครับก็จะมาแต่งงานกันเราก็มี เลิกมีหมายกำหนดการมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ว่าในสถานการณ์โควิดนะฮะเราก็ถูกเลื่อนไป
ครับ
นะครับแล้วก็พอมันคลี่คลายดีขึ้นแล้วก็ในช่วงของปลายปีมันเป็นเลิกที่ดีนะฮะในวันที่19ธันวาคม
ครับ
ก็เลยทำพิธีในเรื่องของ พิธีมั่น นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีพิธีฉลองมงคลสมรสอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คงจะเป็นปีหน้า ในเดือนกุมภาพันธ์ครับเป็นเดือนแห่งความรักครับ ก็
<laughs> หน้าแดงเลยหน้าแดง
หน้าแดงหัวแดงไปหมดแล้วครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยกับคุณแนนเนี่ย เจอกันมายังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ครับก็ วันที่19ที่แต่งงานเนี่ยฮะก็คือผมชื่อจอห์นบราโว่ชื่อจริงก็คือ นายธนเชษฐ์มีสมครับก็แต่งงานกับน้องแนนก็คือชื่อ วิชุดาทองสมแก้วนะครับเราเจอกันก็คือเพื่อนต่อเพื่อนนะฮะนะครับในนั้นช่วงนั้นเนี่ยผมก็ทำร้านอาหารอยู่นะครับก็ทำมาหลายร้านทีเดียวนะครับก่อนที่ ไปทำอยู่ที่บ็อกสเปซอยู่แถวแถวรัชโยธินตรงข้ามกับ เมเจอร์ รัชโยธิน นะฮะก็มารู้จักกันแล้วก็ใช้เวลารู้จักกันมาสักระยะหนึ่ง เนื่องจากว่าการที่เราจะอยู่ด้วยกันได้เนี่ยมันต้องทดลองอยู่ด้วยกันก่อนที่จะ มาถึงแล้ว มันก็จะเกิดปัญหาต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคิดว่าคนนี้แหละครับใช่แล้วก็คิดตกลงปรงใจนะครับแล้วก็เขาก็สามารถที่จะดูแลเราได้ในช่วงที่ ตอนแก่เฒ่าอะไรเงี้ยฮะก็เลย จัดพิธีขึ้นมานะครับก็อย่างว่าความรักนะครับมันมีความรักแต่ละคนมันก็มีแต่ละช่วงเวลาเหมือนกัน นะครับแต่ผมเพิ่งมาเกิดในช่วงเวลาที่อายุค่อนข้างก็
ครับ
<laughs> ครับ
เขามาเป็นลูกค้าเราเหรอทีแรกอะเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
อ๋อไม่ เพื่อนครับเป็นเพื่อนต่อเพื่อนมาชวนเพื่อนมาที่ร้านครับ
อ๋อครับจีบจีบจีบ
เขาเป็นต่อเพื่อนอีกที
อายุมากแบบนี้จีบยังไงแบบวัยรุ่นไหม
ก็มีวิธีของแต่ละคนก็มีพูดคุยมีการ
<laughs>
take care ดูแล อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเราก็ไม่ได้คิดว่าจะ จีบเท่าไหร่ก็คือคุยกันเป็นลักษณะเพื่อนก่อนอะไรเงี้ยครับ จนตอนหลังก็กลายเป็นความรักขึ้นมาครับผม ครับ
จุดไหนวันไหนที่ยอมเรียกกันว่าเป็นแฟนที่แบบรู้ซึ้งว่า โอเคคนนี้ใช่คนนี้คลิกละนานไหมเป็นปีไหมถึงจะแบบว่า เรียกแฟนกันเนี่ย
ก็หลายปีอยู่นะครับก็ มีแบบไปงานกันบ่อยๆไปอะไรด้วยกันบ่อยๆแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งรู้สึกว่าช่วงนั้น เราไปร่วมงานบุญนะฮะ แล้วงานบุญแล้วก็เหมือนกับว่า เราก็ไม่ได้เปิดตัวกับเขามากเท่าไหร่ก็แค่แนะนำว่านี่แฟนนี่แฟนนี่แฟนจนมีวันหนึ่งก็คือเหมือนว่าไปงานบุญงานบวชของรุ่นน้องที่เป็นดาราแล้วก็ไป เจอเขาเรียกว่าสมเด็จนะฮะ ท่านเขาก็เลยถามว่าอ้าวแล้วนี่ใครอะลูก เราก็เลยบอกว่านี่คือแฟนครับผม มันก็กลับกลายว่าเขาก็เลยแบบรู้สึกว่านี่แหละคือแฟนเขาก็เลยรู้สึกว่าวันนั้นตั้งแต่วันนั้นนะฮะ ก็ เริ่มเป็นแฟนกันมากขึ้นไปที่ไหนก็พูดได้เต็มปากว่าเป็นแฟนเหมือนกับว่าเราไม่กล้าที่จะบอก ไม่เต็มปากกับพระเงี้ยฮะเราก็บอกเนี่ยครับแฟนครับท่านสมเด็จครับอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็เริ่มมั่นใจเรามากขึ้นนะครับคิดว่าเราจะดูแลเขาได้
ความที่คนรู้จักพี่จอนมากนะเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ย <coughs> เขาก็เป็นคนนอกวงการอย่างเงี้ย กว่าจะปรับจูนหาครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยเราไปไหนมีคนรู้จักหมดอ่ะจอห์นบราโว่อ่ะมันปรับตัวยากไหม
ส่วนตัวเขา ก็ตามใจเราอยู่แล้วครับเพราะว่าเรา จะทำอะไรก็ขึ้นเขาก็ไม่ได้มาบอกว่า ฉันต้องไปตรงนู้นไปตรงนี้อะไรเงี้ย ก็เขาเป็นคนที่เงียบๆไม่ค่อยพูด มันก็เลยกลับกลายว่าไม่ได้ทำให้รู้สึกว่า ว่าอันนี้จะต้องมาวุ่นวายกับชีวิตเขาเดี๋ยวเราต้องไปงานเดี๋ยวเราจะไปงานกีฬาด้วยเราไปคอนเสิร์ตไปของเซิร์ชอะไรเงี้ยมันก็เลยกลับกลายว่าเราก็เคยพาเขาไปให้เขาเห็นว่าเราทำงานแบบนี้เขาก็เข้าใจครับผม
กี่ปีคุยกันกี่ปีตัดสินใจแต่งงานนี่มัน แล้วมาแต่งงานช่วงโควิดด้วยนะ
เมื่อสัก เกือบ2 ปีก่อนโควิดนี่แหละฮะเราก็เริ่มรู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วเราจะต้องแต่งงาน นะครับก็ก่อนโควิดนี่แหละฮะแต่ต่อก่อนหน้า ก็เรายังไม่คิดว่าคงอยู่กันไปเรื่อยๆสักตอน4-5 ปีก่อนนี่แหละฮะพอ หลังๆเนี่ยเราก็เริ่ม เราคิดว่า ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะต้องเดี๋ยวมันจะ ขบวนสุดท้ายเกินไปสำหรับรถไฟขบวนนี้แหละฮะ นะครับแต่ว่าผมกับเขาเนี่ยก็คือใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะครับช่วงนั้นเรายังไม่ได้อยู่ที่บ้านนะฮะเราอยู่ที่คอนโดก่อนก็คือใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก่อนนะครับมาศึกษา ดูใจกันระหว่างสองฝ่ายก่อนครับครับจน ตกลงปรงใจแล้วก็เราก็ถึงจะไปขอกับที่บ้านเขาขอผู้ใหญ่ว่าเราพร้อมจะดูแลลูกสาวเขาก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานใน
<laughs> อยากมีลูกไหมถามจริงๆอายุห่างกันไหมมันมี
อายุก็ห่างผมเหมือนกันแต่ว่าเขาน่าจะอยู่ที่36 37แล้วครับก็ไม่ได้อายุน้อยแล้วฮะก็อายุเยอะเหมือนกันก็คือก็ใกล้40อยู่เหมือนกันฮะ
วางแผนมีน่าจะวางแผนมีน้องนะแต่งงานแบบนี้นี่
30 กว่า คิดว่าน่าจะมีเลยครับผมเพราะว่าในส่วนตัวมันก็จะเนิ่นนานกันไปเราก็คือหลังจากแต่งเสร็จก็คงจะมีเลยครับ
อืมครับ
แต่ว่าก็มีในช่วงหนึ่งตอนนี้เราก็มีการเตรียมพร้อมในการที่จะมีบุตรอยู่แล้วครับก็คงมีเลยครับ
พอดีรู้ข่าวงานแต่งจากแม่หนูเล่าบรรยากาศวันนั้นให้หน่อยให้ฟังหน่อยแต่งที่ไหนยังไงแล้วไปเชิญแม่หนูมา มีอ้นมีอะไรต่ออะไรวันนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
คือจุดเริ่มต้นนะครับนั่นก็คือเราก็ไปขอทางผู้ใหญ่กับฝ่ายหญิงนะฮะ ก็ช่วงนี้สถานการณ์โควิดมันก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามันก็จัดอะไรไม่ได้เลย
อืม
นะครับพอมันรู้สึกว่าผ่อนปลนอะไรเงี้ยแล้วก็เราไปดูเลิกษ์ดูยามแล้วเราก็เลยมาแต่งปลายปีซึ่งก่อนหน้านี้เราจะมีหมายกำหนดการจะแต่งก็ประมาณสิงหา
ครับ
เราก็เลื่อนมาจนถึงธันวา
อืม
ฮะตอนแรกก็ดูโรงแรมดูอะไรไว้สุดท้ายเราก็มาสรุปกันที่บ้านเป็นบ้านของพี่ชายของฝ่ายหญิงครับ
ครับ
ก็วันนั้นก็วันที่19ก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วมันก็คือมีเฉพาะญาตินะฮะที่มาทั้งญาติฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวและก็กลุ่มเพื่อนนั่นก็คือกลุ่มของน้องๆที่เล่นฟุตบอลด้วยกันก็คือ Star Rider ก็นำทีมโดยคุณเกตวรินทร์แล้วก็ศิลปินดาราอีกหลายท่านก็ส่วนตัวผมแล้วก็มีผู้จัดการผมชื่อคุณกบสุนีนะฮะ ก็รู้จักมักคุ้นสนิทสนมกับคุณแม่หนูอยู่แล้วซึ่งคุณแม่หนูก็เป็นผู้ใหญ่ในกลุ่มนะฮะเพราะว่าคุณแม่หนูก็จะ สนิทชิดเชื้อกับคุณอ้นสราวุธนะฮะแล้วนี่คือคุณกบผู้จัดการนี่แหละครับ ก็จะมีน้องๆดาราก็ทุกครั้งเราก็จะไป สวัสดีปีใหม่ทุกๆปีกับคุณแม่หนูซึ่งเราก็รักและเคารพ เราก็เลยบอกว่าส่วนตัวผมเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยก็เสียไปแล้วนะฮะแล้วก็ตอนนี้มีผู้ใหญ่ที่สุดที่เราสนิทชิดเชื้อก็มีแม่หนูเนี่ยนะฮะก็เลยไปเชิญท่านท่านก็เลยบอกเอาเหรอให้เราไปขอเมียให้เหรอ ท่านก็เลยบอกว่า <laughs> ก็เลยตกลงปรงใจแล้วก็ไปเป็นประธานในฝ่ายเจ้าบ่าวให้นะครับหลังจากนั้นก็มีเพื่อนๆดาราก็มากันหลายท่านทีเดียวรวมถึง ผู้กำกับนั่นก็คือ คุณนกฉัตรชัยซึ่งเราก็เริ่มทำงานกับเขามาตั้งแต่นานแล้วครับจนเราก็ไปเชิญท่านท่านก็กรุณาแล้วก็เมตตาท่านก็ มาร่วมงานด้วยครับก็นี่ต้องกราบขอบพระคุณโดยเฉพาะแม่หนูสวงสุดาชลลัมพีพี่นกฉัตรชัยคุณปูนุวัฒน์คุณกบทรงสิทธิ์นะฮะแล้วก็ยังมีดาราหลายๆท่านมีคุณอ้นมีคุณเกตมี เยอะทีเดียวครับมันรู้สึกว่าวันนั้นก็ตื่นเต้นมากแล้วก็เหมือนแบบเราไม่ได้บอกใครเยอะนะฮะมันจะจัดส่วนตัวเฉพาะนิดหน่อยแต่ว่ามันเหมือนเพื่อนต่อเพื่อน ก็บอกว่าเราแต่งก็เลย จัดที่บ้านก็เลยมีจัดสวอปกันแยงจมูกกันนิดนึงก่อนเข้างาน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีจัดฉลองมงคลสมรสอีกครั้งหนึ่งนะฮะนั่นก็คือในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าครับปี65ครับยังไงก็จะเชิญพี่แจ็คเชิญ
ได้
หลายๆคนด้วยครับแต่ตอนนี้ก็คือเราจัดส่วนตัวที่บ้านแต่ว่าก็โอ้คนมากันเยอะนะครับ ครับ
พอข่าวออกไปแล้วเป็นไง
อ๋อยังตื่นเต้นไม่หายเลยครับพอหลังจากที่เราเป็นเจ้าบ่าวเสร็จเราก็มาถ่ายละครต่อเลยฮะเป็นละครของ แม่หนูชลลัมพีนะฮะเราก็มาถ่ายตอนนี้ละคร ช่อง3ฮะก็คือละครเรื่องเพราะรัก เป็นค่ายชลลัมพีครับ
ถ่ายกี่เรื่องตอนนี้ละครเยอะไหมของจอห์น
ของผม ก็มีบ้างครับมีละครบ้างอย่างตอนนี้ที่ วันนี้อวสานนั่นก็คือทางช่องวันนะฮะนั่นก็คือละครเรื่อง ภูผาผีคุ้มเป็นละครตอนเย็น วันนี้จะอวสานครับก็เล่นเป็นแบบว่าผู้ร้าย ซะส่วนใหญ่ครับ
เขาพูดกันว่าอย่างนี้ที่ไหนมีกองละครที่นั่นมีพี่จอห์น
<laughs> ครับ
คือเล่นแทบทุกเรื่องที่ไหนมีกองละครที่นั่นมีพี่จอห์นเขาพูดกันอย่างนี้
<laughs> ไม่ครับไม่ครับ ก็โดยส่วนตัวก็มีฉายาว่าจอห์นบราโว่ครับหัวใจพองโตชิโกหัวเหน่งครับผม
กับแฟนตอนนี้วางแผนยังไง <coughs> ปีหน้าเนี่ยจะไปฮันนีมูนกันไหนจะซื้อบ้านใหม่หรือว่ายังไงวางแผนยังไง
บ้านนะฮะก็ตอนนี้กำลัง เขาเรียกว่าซื้อมาแล้วก็เป็นบ้านมือสองที่อยู่ใน ตรงข้ามกับบ้านพี่ชายอะครับที่จัดงานในวันนั้นนะครับก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันตอนแรกก็กะว่าเราจะดูหลายๆที่ แล้ว ส่วนตัวครอบครัวเขาก็บอกว่าให้ใกล้ๆนี่แหละฮะในหมู่บ้านเดียวกันดีกว่า ก็เลยตอนนี้นี่อยู่ในช่วงของการเรโนเวทตกแต่งอยู่ครับผม
แนนก็ทำงานอะไรฮะแฟน
แฟนผมก็ทำกิจการที่บ้านนะฮะก็คือทำเกี่ยวกับเรื่อง ขายอุปกรณ์ตกแต่ง ตามเทศกาลนะฮะอย่างตอนเนี้ยก็คือ ขายต้นคริสต์มาสต้นเครื่องประดับต่างๆพอเดี๋ยวจบคริสต์มาสก็จะเป็นตรุษจีนวาเลนไทน์ก็จะไล่ๆไปเรื่อยๆตามเทศกาลแต่ว่าขายอยู่ที่ สำเพ็งครับผม ใครที่อยากจะหาอุปกรณ์ตกแต่งตามร้านตาม สถานที่ต่างๆก็ไปได้ที่ร้านย่องเฮงฮะย่องเฮงเนยกี่อยู่ที่สำเพ็งครับผมเป็นขายอุปกรณ์มีลูกโป่งมีอะไรฮะมีตามเทศกาลเลยครับ
คือขายของใน
อ่า
สำเพ็งว่างั้นเถอะ
ครับครับ
มาแต่งงานเอาตอนนี้นี่40กว่ามัน
<laughs>
<laughs> เอ๊ะมันเขินไหมมันยังไงไหมหรือมัน มีความรู้สึกอะไรไหมหรือยังไงหรือว่ามันต้องแต่งละหรือยังไง
ตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยเราอยู่กันเลยก็ได้ไม่ต้องแต่งแต่ว่าเราก็ให้เกียรติทางฝ่ายเจ้าสาวเพราะว่าเขาก็มีญาติพี่น้องมีวงตระกูลอะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็อายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยเราก็อ่ะเราก็อายุเยอะแล้วมันก็ไม่สายเกินไปเพราะอย่างน้อยไอ้เรื่องความรักของเราเนี่ยมันก็เกิดได้ไม่ว่าจะอายุขนาดไหนก็เลยตกลงปรงใจแต่งกันก็เลยอายุเยอะหน่อยฝ่ายเจ้าสาวก็อายุน้อยลงนะฮะก็คือผมก็ของเขาก็36 37แล้วครับ
ก็คือ ก็คิดว่าก็ แต่งไปตามประเพณีให้เกียรติเจ้าสาวว่างั้นเถอะ
ครับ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 เราก็อยากจะเรียกว่า สร้างฐานะมั่นคงอะไรเงี้ยเพราะว่าในส่วนตัวผมก็ ช่วงนี้ก็บางทีก็ถ่ายละครบางคนก็จะมองว่าเขาเรียกว่าอาชีพเรา มันไม่มั่นคงอะไรเงี้ยครับผม
แต่ก็เห็นละครเยอะอยู่นะ
ก็พอมีบ้างครับแต่ว่าผมก็พยายามหาอาชีพเสริมเข้าไปตอนนี้ก็มาทำเป็นตัวแทนจำหน่ายทำเกี่ยวกับเรื่องของอะไรเรียกว่าอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องของโปรไบโอติก นั่นก็คือเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีนะฮะที่มาปรับในเรื่องของลำไส้เรา เพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีจุลินทรีย์ในตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าพอ อายุเยอะมันก็จะหมดไปเราต้องเติมจุลินทรีย์เข้าไปในร่างกายเรา นะครับมันก็จะ จุลินทรีย์พวกนี้มันจะอยู่ในพวกโยเกิร์ตอยู่กับกิมจิ มันต้องกินจำนวนเยอะแต่ของผมเนี่ยก็คือเป็นจุลินทรีย์เกรด A ซึ่งนำมา ทานเพื่อจะปรับลำไส้แล้วก็ขับถ่ายดีก็เลยมาเป็นตัวแทนก็ทำอาชีพเสริมด้วยครับก็คือขายอาหารเสริมก็เรียก Glowy Go Biotic ครับ
สุดท้าย <coughs> จอห์นพูดถึง งานฉลองในปีหน้าหน่อยว่าเตรียมการยังไงยังไงแล้วก็คำมั่นสัญญาถึงเจ้าสาวหน่อย
ก็คำมั่นสัญญานะครับผมก็ รักในตัวเจ้าสาวนะครับแล้วก็จะดูแลเขาไป จนตราบเท่าชีวิตจะหาไม่นะครับก็มีคน อวยพรหลายๆคนต้องขอบคุณมากว่าให้เรา รักกัน จนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร นะครับแล้วก็จะดูแลเจ้าสาวนะครับอย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็ในงานจัดงานฉลองนะฮะก็คือปีหน้า ในเดือนกุมภาพันธ์นะฮะเราก็จะจัดกันแบบ ง่ายๆกันเองก็คือเรื่องของความฉลองบันเทิงเราก็จะมีการพูดกล่าวนิดหน่อยหลังจากนั้นก็ บันเทิงอาจจะมีดนตรีมีดื่มอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าก็ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าในปีหน้าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรแต่ว่าเราจะจัดโรงแรมแถวๆที่รัชดาครับ
ต้องบอกผมนะต้องบอกนะต้องบอกนะ
ต้องบอกแน่นอนครับต้องบอกแน่นอนพี่ต้องไปเพราะพี่ก็คนหนึ่งที่เจอกับผมก็เหมือนพี่ชายฮะที่ไม่เหมือนกับเขาเรียกว่าถึงพี่จะเป็นนักข่าวแต่พี่ไม่ใช่นักข่าวพี่เหมือนพี่ชายที่คอยดูแลน้องๆตลอดแล้วก็ เขาเรียกให้คำปรึกษาตลอดนะครับพี่แจ็คนี่ก็ยอมรับว่า วัยรุ่นอยู่เลยฮะดูทำผมนี่มองไกลๆนึกว่าเป็นเกาหลีหรือญี่ปุ่นเนี่ย
โอเคขอบคุณครับพี่จอยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ได้พี่ยังไงก็เดี๋ยวโทรหากันครับพี่กราบขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับผม
ได้ ครับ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 
ขอบคุณครับ
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีส่งท้ายปีเลยก็ว่าได้ ยังไงทีมข่าวบันเทิงดาราเดลี่ของเราก็ขอแสดงความยินดีให้กับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวป้ายแดงอีกครั้ง ขอให้รักกันไปจนแก่เฒ่า ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะจากกันไปเรามีสิ่งดีๆที่อยากจะมานำเสนอและบอกต่อ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบูมคอลลาเจนพลัสตัวนี้เลยค่ะ สำหรับบูมคอลลาเจนพลัสบอกเลยว่าเป็นมากกว่าคอลลาเจนทั่วไป เพราะเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ช่วยดูแลทั้งสุขภาพผิว ผม เล็บ และสุขภาพร่างกายอย่างครบวงจร ให้คุณดูดีจากภายในสู่ภายนอก ด้วยคุณประโยชน์จากสารสกัดที่มีมากถึง 36 ชนิด ที่สำคัญนำเข้าจากต่างประเทศจากทั่วทุกมุมโลกอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากปลา ผงพีช ใยอาหารจากแอปเปิล สารสกัดจากตระกูลเบอร์รี่ แถมรสชาติผลไม้นะคะ อร่อย ทานง่ายมากๆค่ะ สำหรับราคาบอกเลยว่าใครๆก็สามารถจับต้องได้ 1 กล่องนะคะ ปกติราคา 890 บาท แต่เราไม่ขายค่ะ เราขายเพียง 590 บาทเท่านั้น สนใจกดมาเลยค่ะที่เบอร์ 086-322-5436 ช้าอดหมดนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชม เพอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้าทาง Facebook daradaily.com และ YouTube daradaily Official ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม วันนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ